สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าทอดไข่ด้วยแสงพระอาทิตย์ เราลองมาทอดดูสิ ตั้งไว้ประมาณ สามสิบนาทีแล้วนะ ตอนนี้จะเที่ยงกว่าละ ตั้งไว้ประมาณสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งอะแหละ ไหนลองเอาใส่ดูสิ ลองเอาใส่ดูนะ เฮ้ ไข่สี่ใบเนี่ย นี่ไข่สี่ใบ เอาดิมันมันจะสุกเหมือนที่เขาถ่ายกันไหม เออ ลองรอไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะไหม้ไหม ผิวเราจะไหม้ไหม เออ รอไปเรื่อยๆ สี่ใบเนี่ย เหมือนที่เขาบอกไหม เออ มาลองทำดูนะ นี่ดูดู ยังไม่ ยังไม่คนลองให้มันสุกก่อน ให้มันสุกก่อน ให้มันสุกก่อน นี่ มองไม่เห็น แดดจ้ามากเลย นี่ ทอดด้วยแสงพระอาทิตย์ ลองดูสิ เห็นเขาทำกัน เราลองทำมั่ง นี่ มันก็สุกนะ แต่มันสุกของมันไปเรื่อยๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงเราตั้งไว้นะ เออ มันก็ถูกแบบธรรมชาติแต่แบบใจเย็นๆน่ะ ใจเย็นเย็นน่ะ เออ เพราะว่าน้ำมัน น้ำมันกับแสงแดดใช่ไหม มันก็เผาใช่ไหม มันก็ร้อนน่ะสิเนาะ เห็นก็ทำกัน เราก็เลยลองมาทำดูมั่งสิ จะสุกไหม คิดว่าต้องใช้เวลา เนาะ คิดว่าต้องใช้เวลา ใช้เวลานาน เนี่ย เราอย่าไปให้เขาโกหกเราได้ เราต้องลองทำดู เราถึงจะรู้ว่ามันสุกจริงไม่จริง แบบนี้นะ เราคิดว่าเราต้องไปนั่งรอ <laughs> เราต้องไปนั่งรอแล้วล่ะ นั่งรอแบบ นานอะ เออ มันร้อนอยู่ แต่มันไม่ได้ร้อนแบบเตาแก๊ส แต่น้ำอันนั้นน่ะ น้ำ น้ำใน น้ำในห้องน้ำอ่ะ เวลาเราเปิดมาร้อนมาก ร้อนเหมือนน้ำร้อน เคยเอา เคยเอาลองมาชงกาแฟนะ เปิดออกมาแล้วลองมาชงกาแฟ มันก็ร้อนแบบอุ่นๆ มันก็ชงไม่ได้หรอก เออ เนี่ยก็เหมือนกัน ถามว่าทอดไข่สุกไหม มันก็พอ พอ พอนี่แหละ นี่ มันเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย เนี่ย มันเป็นคล้ายๆไข่ลวก แต่คงจะเอาไว้แบบครึ่งค่อนวัน เราคิดว่านะ ที่เขาเขาเขาถ่ายไอ้ที่ว่าทอดไข่สุก เห็นเห็นคนนั้นคนนี้ก็ลงเราก็เลยลองดูที่ว่ามันจริงไหม ความร้อนที่ว่าสาม สามสิบห้าสามสิบหกมันร้อนจริงไหม เราคิดว่ามันคงสุกอะแต่มันต้องใช้เวลาใช้เวลาเป็นเป็นประมาณชั่วโมงอะแต่ถ้าเราทอดเตาแก๊สมันก็ประมาณห้านาทีสิบนาทีใช่ไหมมันก็สุกแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้พอเรามา ทอดด้วยแสงอาทิตย์อะ เออ แบบที่เขาว่าทอดไข่สุกทอดไข่สุก นี่ค่ะ สุกนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง ใครจะรอล่ะ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยเอามาเอามาถ่ายให้ดู นี่ค่ะ ทำดูได้ อย่าไปให้เขาหลอกเราได้ ลองมาทำดู นี่ทอดไข่สี่ใบเนี่ยให้เด็กไปซื้อมาให้ อ่า ในร้านโชห่วย ร้านของชำอะไรค่ะ สี่ใบ ลองดูสิ ว่ามันจะสุกไหม มันก็คงจะสุกกันแหล้ว แต่ว่ามันต้องใช้เวลา นี่ไง เนี่ย เราว่านะ คงไม่พ้นเตาแก๊สหรอก นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ ถ่ายให้ดูเราไม่ต้องไปโดนเขาหลอกว่าเออทอดไข่สุกนะคะ มันไม่สุกนะคะเพื่อนๆ มันสุกได้แค่นั้นแหละ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ